สวัสดีค่ะ หมอโฟม แพทย์จีนอิสราพรเอกผาติสวัสดิ์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องต่อมลูกหมากโตกับศาสตร์การแพทย์แผนจีน ความผิดปกติหนึ่งที่คุณผู้ชายไม่ควรมองข้ามเลย นั่นก็คือการปัสสาวะผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะขัด ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะกระปิบกระปอย กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ไม่มีแรงเบ่งปัสสาวะ ปัสสาวะไม่พุ่ง สะดุดเป็นช่วงๆ ปัสสาวะไม่สุด หรือรู้สึกปวดปัสสาวะรุนแรงมาก ซึ่งอาการเหล่านี้มักเป็นสาเหตุของการป่วยของโรคต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบ ไปจนถึงมะเร็งต่อมลูกหมาก ทางการแพทย์แผนจีนนั้นจัดกลุ่มอาการที่เกิดจากโรคต่อมลูกหมากโต หรือต่อมลูกหมากอักเสบ ได้แก่ กลุ่มปัสสาวะขัดที่เรียกว่าหลินเจิ้ง อสุจิเคลื่อน อีเจิ้ง หรือหนองในที่เรียกว่าหลินปิ้ง เป็นต้น อาการต่างๆของต่อมลูกหมากโตและต่อมลูกหมากอักเสบนั้น ล้วนมาจากไตอ่อนแอ ซึ่งทำให้พลังหยางในไต พลังลมปราณพร่องลง ส่งผลให้เส้นลมปราณและหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงบริเวณต่อมลูกหมากนั้นเกิดการติดขัด สารอาหาร สารจำเป็น จึงไม่สามารถเข้าไปหล่อเลี้ยงบริเวณนั้นได้ ประกอบกับพิษร้อนภายในร่างกายที่สะสมบริเวณของต่อมลูกหมาก เป็นภาวะหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการอักเสบของต่อมลูกหมากและบวมโตได้ค่ะ แนวทางการวินิจฉัยและการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้น สามารถแบ่งแยกโรคตามสาเหตุที่มาต่างกันได้ดังนี้ กลุ่มไตยินพอง อาการแสดง ผู้ป่วยมักปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะกระปิบกระปอย อาการแสดงร่วม คอแห้ง หงุดหงิด ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน อุจจาระเป็นก้อนแข็ง ลิ้นแดง เห็นเป็นมันวาว ชีพจรเต้นเบาเร็ว การรักษาจะเน้นกลุ่มยาสมุนไพร ประเภทฤทธิ์บำรุงธาตุน้ำ รักษาไตพร่อม ควบคุมปัสสาวะให้ปกติกลุ่มพลังไตหยางพร่อง อาการแสดง ผู้ป่วยมักปัสสาวะไม่คล่อง ติดขัด มักไม่มีแรงเบ่ง อาการแสดงร่วม ใบหน้าขาวซีด ไม่มีชีวิตชีวา บริเวณเอวและหัวเข่ารู้สึกเย็น ปวดเมื่อย ไม่มีแรง ปลายมือปลายเท้าเย็น ลักษณะลิ้นสีแดงซีด ฝ้าขาว ชีพจรเต้นอ่อนไม่มีแรง การรักษากลุ่มนี้ต้องใช้ยาสมุนไพรประเภทที่มีฤทธิ์อุ่น เพื่อบำรุงและอุ่นพลังหยาง เน้นการขับเคลื่อนพลังและขับปัสสาวะกลุ่มพลังลมปราณกระเพาะและม้ามพร่อง อาการแสดง ผู้ป่วยมักจุกแน่นบริเวณท้องน้อย ปัสสาวะไม่มีแรงเบ่ง อาการแสดงร่วม เบื่ออาหาร หายใจสั้น พูดเสียงเบา ขาดพลัง บางครั้งพบมีการหน่วงของบริเวณปากทวารหนัก สีลิ้นซีด ฝ้าขาวบาง ชีพจรอ่อนแอและเบา การรักษาเราจะเน้นบำรุงกระเพาะและม้าม เพื่อเพิ่มพลังเป็นหลัก กลุ่มอาการเลือดคั่ง การอุดกลั้นเป็นก้อน อาการแสดง ผู้ป่วยมักปัสสาวะติดขัด ปวดแน่น ท้องเสีย อาการแสดงร่วม ตรวจพบลิ้นมีจุดจ้ำเลือด ตัวลิ้นมีสีม่วง ชีพจรฝืด การรักษาเราจะมุ่งเน้นขับสลายการอุดกลั้นของก้อนเลือด และขับปัสสาวะ กลุ่มอาการความร้อนขึ้นลงสู่ด้านล่าง มักพบการติดเชื้อและการอักเสบร่วมด้วย อาการแสดง ผู้ป่วยมักปัสสาวะน้อย สีเหลืองเข้ม ปัสสาวะแสบร้อน ปวดขัด อาการแสดงร่วม มีไข้ ปวดท้องน้อย คอแห้ง ลิ้นแดง ฝ้าเหลืองหนามัน ชีพจรเต้นเร็วและลื่น การรักษานั้นเราจะเน้นขับชื้นระบายความร้อนเป็นหลัก แนวทางการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน เน้นการปรับสมดุลอวัยวะภายใน และบำรุงอวัยวะไตเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็ม หรือการใช้ยาสมุนไพรจีนก็ตาม การรักษาภาวะต่อมลูกหมากโต หรือภาวะต่อมลูกหมากอักเสบนั้น เน้นการปรับการทำงานของอวัยวะภายในที่เกี่ยวข้องโดยตรง นั่นก็คืออวัยวะไต ทำให้ไตแข็งแรง และทำงานกันอย่างสมดุล เพื่อควบคุมภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากโรคดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะเล็ด มีอาการปวดเมื่อขับปัสสาวะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเป็นต้น สมุนไพรจีนตัวหนึ่งในประเทศจีนที่นิยมใช้ และมีชื่อเสียงในการรักษากลุ่มของต่อมลูกหมากนั่นก็คือ ผงเกสรดอกไม้จากต้นแบสกาโหยช่อยฮาเฟิน เป็นสมุนไพรในบัญชียาของประเทศจีน ที่ใช้รักษาต่อมลูกหมากโต และต่อมลูกหมากอักเสบ ในทางการแพทย์แผนจีนยังถือว่าเป็นสมุนไพรบำรุงไตที่มีการใช้มาอย่างยาวนาน ซึ่งมีการวิจัยรองรับในผู้ป่วยต่อมลูกหมากของเพศชาย พบว่าให้การรักษาอาการต่อมลูกหมากที่เกิดขึ้นได้ดี ขนาดต่อมลูกหมากมีขนาดเล็กลง และอาการที่เกี่ยวข้องกับปัสสาวะดีขึ้นอีกด้วย โดยวัดจากค่า ไอ พี เอส เอส คิว แม็กซ์ และ คิว โอ แอล ที่เป็นมาตรฐาน ไอ พี เอส เอส คือแบบสอบถามมาตรฐานที่ใช้ในการประเมินอาการผู้ป่วยที่วินิจฉัยโรคต่อมลูกหมาก คิว แม็กซ์ คืออัตราการไหลสูงสุดของปัสสาวะ คิว โอ แอล คือแบบประเมินคุณภาพการใช้ชีวิตของผู้ป่วยนั่นเอง จากตัวอย่างงานวิจัยในผู้ป่วยต่อมลูกหมากอักเสบเพศชาย จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน รักษาโดยการให้ทานยาสมุนไพรเกสรดอกไม้แบซิก้าจำนวน สี่ เม็ด วันละ สาม ครั้ง พบว่าหลังทานต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ ค่าดัชนี เอ็น ไอ เอช ซี พี เอส ไอ คือค่าดัชนีสุขภาพของสถาบันแห่งชาติ ที่ใช้วัดต่อมลูกหมากอักเสบอาการดีขึ้น เมื่อเทียบกับก่อนทานและหลังทาน ผงเกสรดอกไม้ต้นแบสกาโหยช่ายฮวาเฟิน มีรสเผ็ดหวาน ฤทธิ์สุขุม เข้าเส้นลมปราณปอด ตับ และม้าม มีสรรพคุณกระจายชี่เลือด ช่วยให้เลือดเย็นลง ขับพิษ ลดบวม ใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบของต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากโต นอกจากนี้ยังสามารถรักษาภาวะถ่ายเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด ไฟลามทุ่ง ฝีหนอง ฝีที่เต้านม ผื่นคันได้อีกด้วย ในปัจจุบันการรักษาภาวะต่อมลูกหมากโตและต่อมลูกหมากอักเสบนั้น มักใช้วิธีการรักษาการบูรณาการทางการแพทย์ ทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์ทางเลือกเข้าด้วยกัน อย่างเช่นแพทย์แผนจีน มุ่งเน้นการรักษาที่ภาวะเสียสมดุล ให้กลับมาทำงานกันอย่างสมดุลเหมือนเดิม ส่งผลให้ขนาดของต่อมลูกหมาก และการทำงานของต่อมลูกหมากนั้นดีขึ้น อาการต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลดีขึ้นตามมา สำหรับวันนี้หมอโฟมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ